สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับแบมนะครับ วันนี้แบมมีสินค้ามารีวิวนะครับ ชื่อว่า Smart Glass มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ โอเคครับ อย่างสมมติเราเข้ามาในไลน์ครับ จะคุยกัน พอจะกลับออกไป เอื้อมมาไม่ถึงนิ้วสั้น เราก็กด ใช้ตัวนี้แทนได้ครับ ก็จะสะดวกมากเลย เห็นไหม Facebook เข้ามาใน iMessage ของ Facebook ได้นะครับ ไม่ต้องกดให้เหนื่อย Cancel เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมล สมมติเข้าเมลมา อยาก edit กด edit done เสร็จแล้ว สมมติจะ edit เลือก ลบ จะลบก็ หรือจะไม่ลบ cancel ก็ออกมา กลับไปที่หน้าเมล ง่ายนะครับ เดี๋ยวลองมาดู จะโทรหาใคร อันนี้ edit จะลบใครก็ลบไปที่เป็น เรียกเข้านะครับ done ก็สำหรับไอตัว Smart Glass นี่นะครับ ก็ มัน สะดวกนะ ที่จะเวลามีไว้ใช้เนี่ย สะดวกมากสำหรับคนที่นิ้วมันสั้นอ่ะ สั้นแบบเนี้ยไปไม่ถึงอ่ะ ก็สะดวกง่ายมีประโยชน์แล้วก็แบบ มันใช้งานได้จริง ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็ สามารถ สั่งซื้อได้ที่ด้านล่างนี้ครับ iStartApp นะครับ ก็จะมีiPhone 6 6 Plus แล้วก็ 6s กับ 6s Plus นะครับ ขอบคุณครับ